รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกีฬาสุด extreme อย่างกีฬาปีนหน้าผารวมไปถึงการเดินทางไปปีนหน้าผาจริงๆในรูปแบบของ top rope หรือการปีนหน้าผาที่มีเชือกคล้องอยู่ด้านบนหน้าผาที่หาดไร่เลกันไปแล้วครับวันนี้ครับผมพาเปลี่ยนบรรยากาศมาสัมผัสกับการปีนอีกหนึ่งรูปแบบที่เรียกว่า bouldering กันบ้างครับซึ่งการปีนแบบ bouldering นี้นะครับจะเป็นอย่างไรจะสนุกตื่นเต้นสักแค่ไหนเราไปชมกันเลยครับ
หลังจากที่เรานะครับไปเรียนรู้การปีนหน้าผานะครับในรูปแบบของ top rope ครับตอนนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับตามติดกลุ่มนักปีนผาอยู่หนึ่งกลุ่มนะครับซึ่งวันนี้นะครับเขาจะมาทำการปีนหน้าผากันที่นี่นะครับแต่ว่าจะเป็นปีนในรูปแบบไหนแล้วทำไมต้องที่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขากันครับ ทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดินไปสถานที่ที่เราตั้งใจจะมาปีนอย่างเงี้ยครับไกลไหมครับจากนี่ไป
ครับ เดี๋ยวพาไป section ที่ไม่ไกลมากแล้วกัน
ไม่ไกลมากเดินประมาณกี่นาทีพี่
ครับ ไม่น่าจะเกิน15นาทีแต่ว่าทางอาจจะรกๆนิดนึงพอดีมันเพิ่งหมดฝนผมเชื่อว่าอาจจะทางอาจจะ
ไม่เกิน 15 นาทีครับ ครับ
เดี๋ยวต้องเคลียร์นิดหน่อย
โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับรู้สึกว่าจะทางนี้ไปเดี๋ยวผมช่วยถือพี่
โอเค
นะครับ
การเดินทางนะครับไปยังจุดที่เราจะปีนในครั้งนี้ครับพี่พลได้เล่าให้ฟังว่าปกติแล้วเมื่อใกล้ถึงจุดที่จะปีนจะมีสัญลักษณ์หรือว่าก้อนหินกองเอาไว้ครับเพื่อให้เราสังเกตเห็นได้ง่ายๆแต่เนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงฤดูฝนต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีเป็นพิเศษครับทำให้การหาจุดที่เราจะไปปีนนั้นนะครับยากมากยิ่งขึ้นครับงานนี้เลยต้องใช้เวลาค้นหากันสักพักครับ
นี่ผมยังมาเดินมาขนาดนี้ยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะมีที่ปีนเลยนะพี่
ครับ
เราหลงไหมครับ
มัน ไม่หลงแน่ครับ
ครับ
แค่เรายังไม่เจอ
<laughs>
มันซ่อนอยู่ภายในต้นไม้แถวนี้นะครับ
โอ้ เจอไหมครับพี่
มานี่เลยเจอ
เจอแล้ว
แล้วครับ เราก็มาถึงจนได้
อ๋อถึงแล้วนะครับ
ครับ
มองแบบธรรมดาก็ดูเหมือนเป็นหินธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าเฉยๆนะครับ ก็ยังดูไม่ออกว่าจะ ไว้ปีนได้ยังไงนะครับ
สำหรับหน้าผาที่เราจะปีนแบบ bouldering ในวันนี้นะครับ ลักษณะหน้าผาก็จะเป็นก้อนหินใหญ่ๆ วางเรียงรายหลายๆก้อนครับ โดยแต่ละก้อนนั้นนะครับก็จะมีความสูงตั้งแต่ 3-6 เมตร ซึ่งจะแตกต่างจากการปีนแบบ top rope ที่เราได้เห็นกันก่อนหน้านี้ที่หาดไร่เลครับ เพราะที่นั่นครับจะเป็นการปีนหน้าผาของภูเขาที่สูงกว่า 30 เมตร ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับ
จุดบริเวณตรงนี้ก็คือจุดที่นักปีนผานี่ถือว่าเป็น สนามเป็นสวรรค์ของนักปีนผาเลยไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ก็เราจะเห็นว่ามีก้อน boulder เยอะเยอะมากให้เราเลือกนะครับความสูงกำลังสวยเลยครับสัก3หรือ4เมตร
ครับ ครับผม ครับ
นะครับแต่จะมีบางก้อนก็อาจจะมี4 5 6 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้วิธีการปีนแบบนี้นี่มันต่างจากอย่างอื่นยังไงบ้างอะครับ
ส่วนใหญ่คือ bouldering นะครับมันจะเป็น move ที่ค่อนข้างจะยากสั้น
ครับ
นะครับแต่ยาก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ความพิเศษมันคือเราต้อง top out ปีนขึ้นไปข้างบนหิน
ครับ อ๋อก็คือจุด
ครับผม
ขึ้นไปยืนให้ได้อ๋อครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะปีนขึ้นตรงไหนลงตรงไหนอะครับ
ใช่ต้องขึ้นไปข้างบนมันให้ได้บน อันนี้แหละครับคือความพิเศษของมันมันคือแล้วแต่เราเลือกเลย
อ่า ครับ
ครับเดินมาเสร็จเราเห็นเส้นทางนี้น่าสนใจ
ครับ
นะครับเราก็สามารถจะ ทำความสะอาดเช็คเส้นทางแล้วก็ปีนได้เลย
อืม ครับ
เส้นทางการปีนแบบ bouldering นี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นทางสั้นๆ และดูไปแล้วเหมือนว่าจะง่ายครับ แต่ความจริงแล้วการปีนกับก้อนหินจริง ๆ นั้น มีความยากซ่อนอยู่ครับ ซึ่งเสน่ห์ของการปีนแบบนี้นะครับพี่พลบอกว่าก็อยู่ที่ความยากในความเรียบง่ายของเส้นทางนั่นเองครับ
แล้วไอ้มัน สนุกหรือมันท้าทายตรงไหนอะครับอย่างนี้
ท้าทายก็คือเราต้องเลือกหินที่ความยากครับในระดับที่เรา
ครับ
เป็นขีดจำกัดของเราใช่ไหมครับแล้วเราก็พยายามจะผ่านพ้นมันไปให้ได้ชนะมันให้ได้นะครับ
ครับ อืม ครับ โอ้โห ดูแต่ละ คนนี่ตอนนี้ก็ปีนเหมือนเป็นตุ๊กแกไงไม่รู้นะครับ
ครับ
แปะอยู่
โดยขั้นตอนแรกก่อนการปีนนะครับ ก็จะต้องมีการศึกษาเส้นทาง และวางแผนว่าจะปีนแบบไหน จับตรงไหน วางเท้าอย่างไร เพื่อสามารถให้ปีนไปถึงจุดที่เรียกว่า top out ครับ หรือว่าจุดสูงสุดของก้อนหินนั่นเอง ซึ่งนอกจากการวางแผนการปีนแล้วนะครับ ก็จะต้องอาศัยร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วยครับ
โอ้โหไม่ได้ง่ายเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่นะครับเป็นก้อนหินนะครับที่เมื่อกี้นักปีนผาทั้งสองสาวได้ปีนขึ้นไปนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าออกมาประมาณไม่ถึงเซนนะบางที
Dynamic
เกี่ยวขึ้นไปแล้วก็ปีนขึ้นไปได้นะครับ
การปีนหน้าผาแบบ bouldering นี้นะครับแม้ว่าจะเป็นการปีนตัวเปล่าปราศจากเชือกใดๆครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการปีนแบบนี้จะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีอุปกรณ์อื่นๆเข้ามาช่วยในเรื่องของ safety แทนเชือกครับนั่นก็คือเจ้าเบาะกันตกสำหรับการปีนหน้าผาในแบบ bouldering โดยเฉพาะนะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเบาะสำหรับปีนหน้าผานี้ครับจะมีความพิเศษตรงที่เป็นเบาะช่วยซับแรงกระแทกขณะตกลงมาทำให้ช่วยลดอาการบาดเจ็บจากการปีนครับและที่สำคัญนะครับสามารถพับเก็บและขนย้ายได้ด้วยบุคคลเพียงบุคคลเดียวครับเรียกได้ว่าคล่องตัวทีเดียวครับ
โอ้นี่ก็สังเกตว่าก็จะมีเบาะรองอยู่บริเวณ ตรงหินที่ปีนนะ
และการปีนแบบ bouldering นี้นะครับก็ไม่ได้มีเพียงแค่เบาะเท่านั้นครับที่จะเป็นตัว safety เวลานักปีนตกลงมาแต่ก็ยังจะมีคนนะครับที่คอยช่วย save เวลาที่นักปีนตกลงมาครับที่เรียกว่า spotter ซึ่ง spotter นี้นะครับจะเป็นคนที่มีประสบการณ์รู้ว่าเส้นทางไหนอันตรายและมีโอกาสที่นักปีนจะตกลงมาก็จะคอยระวังครับให้นักปีนนั้นไม่ตกออกมานอกเบาะ หรือป้องกันครับไม่ให้ส่วนสำคัญของนักปีนอย่างเช่นหลัง หรือศีรษะตกลงไปกระแทกกับพื้นหรือว่าหินนั่นเองครับ
หินที่ปีนนี่ก็หูคือถ้าเกิดว่าในสายตาของคนทั่วไปก็เป็นแค่หินธรรมดาธรรมดานะครับไม่ได้สวยงามอะไรแต่ว่าสำหรับนักปีนผาเองนี่ถือว่าเป็น ความสนุกความท้าทายแล้วก็ความตื่นเต้นนะครับ
เอาละครับหลังจากที่ยืนดูมืออาชีพเขาปีนกันมาพักใหญ่ครับตอนนี้ครับผมเริ่มรู้สึกว่าเครื่องร้อนอยากจะลองปีนพิสูจน์ดูบ้างแล้วล่ะครับว่ามันจะยากสักแค่ไหนเรามาดูกันนะครับว่าฝีมือการปีนหน้าผาในรูปแบบ bouldering ของผมนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
นั่นแหละดี
ดีนั่นแหละไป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 
เท้า
ซ้ายซ้ายเยอะซ้ายเยอะ สูงสูงดี
นั่นแหละดี
ใช่ครับเหยียบเหยียบดีครับ
หาเท้าหาเท้าใจเย็นใจเย็น
เหยียบเหยียบเลยเต็มเท้าดี
นั่นแหละ
ล็อกสองมือดึงขึ้นไป
เออเท้าขวาขึ้น
ยกเท้าขวาขึ้นหนึ่งสอง
ใจเย็นใจเย็น
ดีนั่นแหละกดเท้าเข้าไปกดเข่าเข้าไป กดเข้ากดเข้ากดเข้า กดเข้าครับ โอเค
ยากเยอะเลยครับพี่เพราะว่าพอขึ้นไปปุ๊บมันรู้สึกว่ามันเกี่ยวแค่ ปลาย3นิ้วนี้เองตอนแรกๆเห็นเมื่อกี้นะครับที่เขาปีนกันคิดว่าง่าย
ครับ
พอลองมาปีนเองแล้วมันใช้ตรงนี้เยอะมาก
ครับจริงๆพวกนี้จะเหยียบได้หมด
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องมั่นใจ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวลองอีกที
ลองอีกที ดีใช่ครับยกขาขึ้นไป
เท้าขวาขึ้นไป
ไปดีนะกดเข้าไปกดเข้าไป กดขาเข้าไปกดขาเข้าไป โอเค
ก็นี่แหละครับการปีนหน้าผาในแบบ bouldering นะครับเรียกว่าท้าทายความสามารถมากๆครับเพราะว่าเส้นทางการปีนนะครับแม้ว่าจะสั้นแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับที่จะสามารถปีนขึ้นไปบนยอดได้เพราะหินที่ปีนแต่ละก้อนนะครับเรียกว่าแทบไม่มีตัวให้ยึดจับกันเลยครับ
ความสนุกอีกอย่างหนึ่งที่มากันเป็นกลุ่มนะครับนอกจากจะคอยช่วยเหลือกันเองแล้วเนี่ยเรายังคอยช่วยกันอ่านเส้นทาง
ครับ อืม ครับ
นะครับปรึกษากันว่ามือตรงไหนเท้าตรงไหนควรจะไปยังไง
ครับ
มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำตาม
อืมครับ
ครับ บางครั้งบางรูทเนี่ยครับปีนกันเท่าไหร่ก็ปีนไม่ได้
อืม
หลายครั้งเนี่ยครับพอคนแรกปีนได้เท่านั้นนะครับที่เหลือก็จบตามกันมาเลย
ครับ อืมเพราะว่าได้กำลังใจแล้วก็ได้เห็นวิธี
ครับ ได้กำลังใจแล้วก็เห็นว่าโอเคมันเป็นไปได้
ครับอืม
ครับผม
แต่เรื่องราวความมันและความน่าสนใจของกีฬาปีนหน้าผายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
ช่วงกบจูเนียร์ปี 7 ก้าวอย่างไทยไปกับโลก หลังจากที่ต้องฝึกฝนวิชา ตรากตรำกันมาอย่างเข้มข้น และถึงเวลาแล้วที่จะต้องปล่อยของกับการนำเสนอผลงานในรูปแบบของการแสดง ที่น้องๆทุกทีมต่างงัดไม้เด็ดออกมาโชว์กันอย่างเต็มที่ งานนี้สนุก มัน ฮา จนพี่ๆทีมงานกบนอกกะลายังอดใจไม่ไหว ต้องออกสเต็ปโชว์ลีลากันบ้าง และใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วนะคะ กับการตัดสินผลงานรอบที่ 2 สัปดาห์หน้าจะนำภาพบรรยากาศการตัดสินมาให้รับชมกันอย่างจุใจ ติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการได้ที่
อ๋อนี่คือทางขึ้นแล้วใช่ไหมครับอ๋อตรงนี้ จะเห็นชัดเลยปากถ้ำนะครับ โอ้ใหญ่เหมือนกัน